ของคู่ที่7อักเสบ ทำให้ใบหน้า ซีกขวาเนี่ยมัน การทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อนี่มัน ดูบกพร่องไปเช่นว่า เลิกคิ้วไม่ได้หลับตายาก แยกเขี้ยวไม่ได้ แปรงฟันในน้ำไหลมุมปาก ทีนี้การฝึกเขาเรียกว่า PNS นะการทำ PNS ไปลอง เลิกคิ้วขึ้น เอาใกล้ๆกันนะ ขึ้นมือใกล้ๆเลิกคิ้วขึ้น เลิกคิ้วขึ้น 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 สวัสดีครับเลิกคิ้วขึ้น นะท่าที่สองก็ขมวดคิ้ว ขมวดคิ้วครับ ขมวดคิ้ว ขมวดคิ้วครับ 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 ทีนี้หลับตา เราจะไปทางข้างดีแล้วมาช่วยข้างที่เป็น หลับตา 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 ทีนี้ action อีกอันก็ย่นจมูกย่นจมูก ย่นจมูกเนี่ยเหมือนว่าเวลาเราเหม็นกลิ่นอะไรเราก็ต้องใช้กล้ามเนื้อย่นจมูกโปรซีรัสนะย่นจมูก ข้างนี้เราทางและข้างนี้เราช่วยหนึ่ง ข้างดีให้ทาง ข้างเป็นนี่ช่วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปก็ การ action ของหน้าก็คือแยกเขี้ยวนะ จิกยิงฟันอะไรยิงฟัน ดันข้างดีแล้วก็ช่วยข้างที่เป็น ยิงฟันครับ ยิงฟันครับ ยิงฟัน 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 มี action สุดท้ายนะก็คือทำปากยื่นทำปากหมูนะทำปากยื่นยื่นปากนะ เราไปดึงข้างดีแล้วช่วยข้างที่เป็นหนึ่ง 2ครับ 3 4 5 6 7 8 9 10พอเสร็จแล้วก็เดมแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่ผิว ปิดนะ